นี่ก็ຊີ້ນເສືອຮ້ອງໄຫ້ ເອົາມາຊອຍ ເພາະວ່າລູກຄ້າສັ່ງສອງຈານເນາະ ເລີຍຊອຍເອົາຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັບดาน้อย เวียงจันทน์ตามเคยเนาะ ມື້ນີ້ดาน้อยมาอยู่ในครัว อ่า เพราะว่ามีลูกค้ามาสั่งอาหาร ผัดอ่าแลมโบ้เสือร้องไห้เนาะ ดาจะเลยไปจัดการเป็นแม่ครัวเองช่วยน้องๆเขาเนาะ เดี๋ยวจะไปพาเฮ็ดแลมโบ้เสือร้องไห้เนาะมื้อนี้เนาะ ไปรอชมติดตามว่าเครื่องเคียงเครื่องอันเฮาเอามาผัดมาอย่างนี้อย่างแน่เนาะ สูตรของห้านเราเองเลย ไปไปเบิ่งกัน เฮาเตรียมห่างเครื่องเรียบร้อย ซี้นก็ซอยเรียบร้อยเนาะ ซี้นเสือร้องไห้ เครื่องเขาจะใส่ห่านก็จะมีมะเขือใหญ่ พริกไทยสดเนาะ หัวกระชาย มะเขือ แอสาลี กะรด แล้วก็หัวจิงไข่ข่า ใบขี้หูด แล้วก็มีหัวข้าวบัวใหญ่ แล้วก็มะเขือกระเทียมเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลย น้ำมันเฮาฮ้อนแล้วก็เอากระเทียมลงกับมะเขือ ลูกค้าบอกเห็ดรสจัดๆให้แดงว่าซั่น คั่วเครื่องให้หอมเนาะ คั่วนี่หอมแล้วเลยเอาพริกเผาลง ลงพอประมาณ เอากาใส่นี่แหละ คั่วให้หอม แล้วเครื่องเขาห่างไว้นี่เขาก็จะเอาลงเลย คั่วบ่แม่นว่าเครื่องหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็ตามสูตรเนาะ คั่วให้เครื่องหอมให้สุก เอาเครื่องได้ที่แล้วก็จะเอาซีดลงเลย ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวจะมาปรุงรสเลยเนาะ จะใส่น้ำมันงา พอประมาณเด้อ ใส่น้ำตาล แป้งนัว พริกไทย คะนอ ซอสปรุงรสเนาะ ซอสหอย คนให้เข้ากัน ที่สำคัญขาดบ่ได้ ที่เด็ดเฮาแม่นเหล้าขาวสิบ่ได้กอกกันบ่ แต่เติมเหล้าน้อยนึงเนาะ เหล้าขาวน้อยนึงตามสูตร เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำน้อยนึงเป็นน้ำต้มสุก เพื่อเครื่องเฮาแล้วก็ซีนเฮาให้มันสุกดี เร่งไฟ รอจักหน่อยเนาะ แล้วก็หัวบัวใหญ่ลงไปเนาะ พอหัวบัวใหญ่มันก็จะสุกไวอยู่แล้ว ได้ทีละ เราก็จะเอา เพิ่มเติมด้วย นมสดเนาะ ใส่เข้าไป แต่พอประมาณเด้อ ซิมรสชาติเรียบร้อยแล้วเนาะ สูตรเฮาก็มีแต่เพียงง่ายๆเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สุดสุดท้ายนี้เฮาก็ใส่เติมด้วยบัวละพา อ่าแลมโบ้นี่ต้องคู่กับบัวละพาเนาะ เรียบร้อย ตักใส่ถุงให้ลูกค้า สองถุง เพิ่นสั่งกลับบ้าน เราต้องหาต้องแบ่งให้เท่ากันเด้ ถุงหนึ่ง ห้าสิบห้าพันกีบจานหนึ่งเนาะ ถ้าดาจีบ่ผิด <laughs> ถ้าจีบ่ผิดราคาว่าสิบกับห้าสิบห้า เรียบร้อยสองถุง นี่พร้อมส่งให้ลูกค้าเลย เดี๋ยวอ่ะเอาไปเบิ่งอีกเมนูหนึ่งเนาะ อีกหลากหลายเมนูเลยลูกค้าสั่งมา ค่ายแรงนี่ลูกค้าเข้าค่ายแรงเนาะ ไปไปเบิ่งกัน อันนี้แม่นลูกค้าสั่งหยังเชฟดม
ลวกทะเล ลวกผีเสื้อ
ลวกผีเสื้อสมุทรทะเลรวม อู้แต่แซ่บบ่ทุกๆคน กุ้งหอยปูปลาเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ อ่า ปกติเราจะมีผัดก็ได้ ลวกก็ได้ ปิ้งก็ได้เนาะ หรือว่าจะยำก็ได้ ตำก็ได้ ถ้าลูกค้าสั่งเราจัดให้ นี่ถาดหนึ่งก็แสนห้าสิบพันกีบเด้อลูกค้า นี่ เป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะ ลวกผีเสื้อสมุทรทะเลรวม แต่ว่ายังขาดบางอย่างเนาะ นี่ ดาปิ่นให้เบิ่ง ยังขาดอันหอยแครงหอยแครงเฮาหมด ก็เลยเติมอันเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์บ่กับกุ้งอันนี้ใส่เพิ่มให้ลูกค้าเนาะ พร้อมเสิร์ฟ นี่ ไปเป็นทั้งแม่ครัวสิเสิร์ฟเองพร้อมมื้อนี้เนาะ ไปเลย อันนี้ก็แม่นทอดเอ็นเหลืองเนาะ ทอดเอ็นเหลือง เราจะมี ใบขี้หูดใส่นำ แล้วก็หมักเผ็ดแห้งทอด ทอดเอ็นเหลืองเนาะ จานหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ อืม พร้อมเสิร์ฟ อีกเมนูหนึ่งเนาะ ปลาแซลมอนจานใหญ่ ปลาแซลมอนเฮา จานใหญ่เนาะ จานหนึ่งแสนสาวพันกีบ สามร้อยปลายบาทเนาะ พร้อมเสิร์ฟ ข้าวผัดหมูจานน้อย จานหนึ่งยี่สิบห้าพันกีบเนาะ ข้าวผัดร้านเราจะใส่ไส้กรอกหวานอิหยังครบสุดเนาะ เมนูต่อไปแม่นยำทะเล ยำทะเลรวมเด้อ จานหนึ่งห้าสิบพันกีบลูกค้า ถูกประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ รับประกัน เฮ็ดใหม่คุมื้อ เครื่องแน่นๆ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ มีถั่วดินโรยเล็กน้อยเนาะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ ตำหมี่ไวๆ ต้องลวกใส่ผักใส่เครื่องตำหัวหอย อ่า ฮอทดอก ปลาหมึกแดงหยังเนาะ สุกแล้วตักออก รสจัดจ้านเนาะ ส่วนอาหารค่อยผลิต อ่า เรียบร้อย เป็นจั่งใด จะแซ่บบ่ พร้อมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะ ตำหมี่ไวๆ จานหนึ่งสามพันกีบเนาะ เจ็ดสิบบาท เอฟ ซี ทุกๆคน เชิญเด้อ ใครว่าถูกใครว่าแพงจั่งใดก็อย่าเนาะ ลองมาชิมเบิ่งแล้วจะรู้เนาะ พร้อมเสิร์ฟ เชฟดม คั่วไก่ แล้วอาหารแล้วก็ ไก่ไว้ขายอยู่ห้างเนาะ เราเอาไก่ลาด ไก่บ้านแท้ๆมาขายเนาะ ตัวประมาณโลปลายเนาะ แล้วก็คั่วไว้เนาะ ไว้ขายมื้ออื่นจั่งซี้ เราบ่ทันคั่วมื้ออื่นเช้า เด้อ เราอยากซื้อตลาดก็ได้เนาะ แต่ว่าเทื่อนี้พอดีไปเห็นไก่งาม ไก่ ไก่เพิ่นเลี้ยงอยู่แถวอั่นบ้านตุวอน แล้วก็เลยขอซื้อนำเพิ่น เพราะเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ มาไว้ขายลูกค้าอยู่ร้าน ตัวประมาณกิโล เกือบกิโลครึ่งพู้นเดะนี่ โลหนึ่ง โลสามขีด เราขายอยู่ร้านเนาะ ไซส์นี้เนาะ ลูกค้าสั่งปลาเนื้อมะนาวใส่กล่อง โอ้ ระวังเละ เพิ่นติดใจสั่งไปเมื่อกี้เนาะ เป็นแจ่วราดเครื่องเคียงหยังเราใส่ถุงยางให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่กล่อง อืม พร้อมส่ง มีปลาราดพริกนำ ตัวสุกแล้ว ส่วนอ่า เนื้อปลาที่เราแล่ออกมาต่างหากเนาะ เราก็ยังทอดอยู่ ทอดกรอบๆเพิ่นว่า เรียบร้อยปลาราดพริกเรา ตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ จนสวดกล่อง เอาก็นำเอาบัวละพาทอดใส่ สองกล่อง เพิ่นสั่งใส่กล่องกลับบ้าน ส่วนแจ่วราดเฮาก็ตักใส่ถุงต่างหากเนาะ กับทอดเหือกพร้อมสองกล่อง
เจ็บแก้วไปเบิ่งเบี้ยอยู่ตุ
จัดไป อาหารเฮาใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเนาะ มีปลาราดพริกสองกล่องปลานึ่งทอดเอ็นเหลืองสองทอดเหือกนี่มันแถมให้ลูกค้าประจำเนาะ ใครใจดี เออใครใจดีว่าซั่นใครสนใจสั่งได้เด้อเดี๋ยว ดาน้อยไปส่งให้ฮอดบ้าน เมนูนี้แม่นถือว่าได้ขายดี ในห้างเนาะปลานึ่งบักนาวปลานี่ปลาใหม่ๆสดๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ ราดแจ่วส้ม สูตรพิเศษของห้านเฮา เนาะโอ้ยังร้อนๆอยู่ควนทวนทวน
ถือว่าขายดีอันดับหนึ่งของร้าน
นี่ เนาะกับปลาราดพริกลูกค้ามักสั่ง ปลาไส้ไส้ใหญ่เลยไส้ละกิโลพุ่น ตัวเต็มจานเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมือดาน้อย น้อยก่อนเป็น
กินห้าคนอิ่มเลยนี่
แม่นโรยด้วยผักหอมเพื่อระบงควัน ยังร้อนๆอยู่เนาะพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยเมนูนี้อ่าจานหนึ่งห้าสิบพันกีบเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนไส้ละโลหรือโลปลายเนาะดาเอาน้ำเฮ็ดอยู่ห้านนี่ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้กะมีแต่สิได้ขอลาไปก่อนเนาะดาก็มาถ่ายบรรยากาศแบบ เมนูอาหารแต่ละอย่างที่ว่าเฮ็ดออกให้ลูกค้ามื้อนี้แล้วก็มีบางเมนู ลงมือเองแน่เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาน้อยเวียงจันทน์เด้อ เอฟ ซี ทุกๆคน สบายดีบ๊ายบายพร้อมเสิร์ฟนะ